แม่หนูไม่อยากย้ายบ้านนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่เกดกับน้องเกลลี่ก็อยู่บ้านหลังเดิมที่เราเคยอยู่นะคะ วันนี้นะคะเราก็ย้ายบ้านเกือบเสร็จแล้วค่ะนี่ ตอนนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะ อยู่ที่นี่นะคะ อยู่บ้านหลังนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องไปนอนบ้านใหม่กันแล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่เกดก็ให้พี่ใหม่นะคะ
แม่บ้านมาแล้วค่ะ
พี่ใหม่จังมาช่วยนะคะ น้องเกลลี่ก็มาสำรวจว่าของอะไรที่ตัวเองจะเอาไปบ้านหลังใหม่บ้างนะคะเผื่อพี่ใหม่กวาดข้างล่างรอนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนอันเก่าของเราดีกว่าไปเกลลี่
เราก็เป็นบ้านที่เรา
อันนี้เป็นห้องนอนแม่เกดกับน้องธันวานะคะ แต่ว่าที่รกๆนี่ก็คือว่าเราพยายามเก็บรอบนึงแล้วเนาะแล้วก็ยังเหลือเท่านี้อยู่เราก็ต้องขนไป เดี๋ยวอันนี้แม่น่าจะใส่ขยะทิ้งไปเลยเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
นี่กระดาษ
นี่อันนี้เป็นห้องนอนของเกลลี่กับพ่อแบงค์นะคะ
แม่หนูไม่อยากย้ายบ้านนะ
<laughs> ไม่อยากย้ายบ้านเหรอคะ อยากอยู่บ้านหลังนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวแม่ไปขนของมาบ้านหลังนี้ <laughs> เอาไหม โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บกวาดข้างล่างดีกว่าค่ะ ไป ทุกคนทุกคนทุกคนเราเจอจิ้งจก อ๋อน่าสงสารมากเลยมันตายแล้วมันแห้งแล้วนะ โอ้สงสารจังเลย
กิน
ไม่รู้ว่าติดอะไรนะ ถึงมานอนตายตรงนี้ นี่ตอนนี้พี่ใหม่เก็บมุมตรงนั้นแล้วนะคะเอามาใส่ตรงนี้ให้หมดเลยเนาะถั่วเขียวไร่ทิพย์ใครอยากกินถั่วเขียวไร่ทิพย์ตามหาซื้อได้ที่ตลาดนัดทั่วไป <laughs> อันนี้นะคะก็เป็นตู้เย็นนี่คุณพ่อก็เคลียร์ออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาล้างเนาะ โอ้โหดูเป็นคราบไอติมของ
เกลลี่
คุณเกลลี่นะโอ้ย
อะไร
ปลาทู ปลาทูสามตัวปลาทูสามตัว นี่ตอนนี้นะคะก็เป็นหลังบ้านของเรานะตอนนี้เคลียร์ของออกหมดแล้วนะคะ เกลลี่เอาตุ๊กตาไปด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ตุ๊กตากระต่ายใช่ไหม
ตุ๊กตาสุดโปรดของกองเกลลี่
อ๋อสุดโปรดเลยเหรอ โอเค นี่นะคะก็เป็นการย้ายบ้านใหม่ของพวกเรานะคะ ทุกคนก็วันนี้ขออภัยมาในความหน้าสดมากๆคิ้วก็ไม่มีนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคนแล้วแม่เกดก็ต้องขอตัวไปเก็บหลังบ้านให้เรียบร้อยก่อนเก็บบ้านให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาไปบ้านใหม่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย